สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ขณะนี้ผมอยู่หน้า ศาลาไทยที่ เก่าแล้วก็ต้องซ่อมบำรุง นะฮะ อัปเดตใหม่ นะ มีเรื่องที่จะต้องนำมา เปรียบเทียบกับศาลาเก่าก็คือประเทศไทยก็ทรุดโทรมเหมือนกัน นะ ทรุดโทรมแล้วมีช่องว่างช่องโหว่ที่จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ มันมาจาก สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือตัวอำนาจสูงสุดนั้น อยู่ที่รัฐสภาเพราะรัฐสภาเป็นที่ถือดุล นะ เมื่ออำนาจสูงสุดเมื่อก่อนอยู่ที่กษัตริย์ พอไม่มีกษัตริย์ ที่มาปกครองประเทศละกลายเป็นตัวแทน และตัวแทนน่ะ เขามี ที่ทำงานเขาก็คือ รัฐสภานั่นเอง นะแล้วอำนาจของกษัตริย์ที่มีอยู่ 100% ก็ หารออกเป็น3ส่วน อยู่ที่รัฐสภา1ส่วน อยู่ที่ ศาล1ส่วน อยู่ที่บริหาร1ส่วน ก็เรียกว่าอยู่ ที่รัฐบาล1ใน3อยู่รัฐสภา1ใน3อยู่ที่ศาล1ใน3 3ส่วนนี่แหละครับ มาจากพระมหากษัตริย์ พระองค์เดียว ในเมื่อไม่มีพระกษัตริย์แล้วในเมื่อไม่มีพระมหากษัตริย์แล้ว ก็จะกลายเป็นมี3ดุลก็คือบริหารนิติบัญญัติตุลาการที่เรารู้จักนั่นเอง นะ แต่ทีนี้ ตัวนิติบัญญัติเนี่ย เป็นตัวที่ถือดุล พอทุกอย่างจะต้องมาพูดที่รัฐสภา รัฐสภาเป็นผู้คุมเกมหรือเป็น ถ้าเรียกก็เรียกเป็น กรรมการอะตัดสินรัฐสภาจะตัดสินว่าจะ ได้เสียงเท่าไหร่ มันก็จะไปบัตรตามนั้น ประเทศก็เป็นไปตามเสียงที่เป็นมติของรัฐสภานั่นเอง เพราะฉะนั้นที่รัฐสภาเนี่ยตอนนี้ ก็ไม่เป็นที่พึ่งของประชาชนแล้ว นะ รัฐสภาก็เป็นที่พึ่งของ เจ้าพ่อเจ้าแม่ นายทุน รวมทั้งผู้ก่อการร้าย หรือพวกแยกดินแดนก็ด้วย นะหรือพวกอะไรก็แล้วแต่ที่ เขาสามารถที่จะเข้าไปในรัฐสภาได้ ไปในรูปแบบของพรรค ตั้งพรรคก็ได้แล้ว นะก็เข้าไป นะ แล้วก็ไปได้อำนาจแห่งรัฐถ้าเขาได้อำนาจแห่งรัฐ แนวทางเขาก็จะ ถูกสานต่อ สมมติคิดง่ายๆสมมติผมเป็นคนเป็นโจรนะผมเป็นโจรนะ เรื่องอะไรผมจะไปต่อสู้ตรงๆต่อสู้กับรัฐบาลตรงๆมันก็ไม่ได้ต่อสู้กับทหารก็ไม่ได้ ต่อสู้อะไรก็ไม่ได้เพราะ วิธีที่ง่ายสบายสะดวก ก็คือมา เข้ามาเป็นพรรคการเมืองเลยดีกว่า เข้ามาถึงอำนาจรัฐเลยเข้าไปรัฐสภาเลย เข้าไปแบบนี้ แล้วจึงไปสร้างกลุ่ม เครือข่ายอะไรขึ้นมากันแล้วแต่ ก็ ทำได้ เพราะฉะนั้นรัฐสภาจึงเป็นที่ โจร คนไม่ดี เจ้าพ่อเจ้าแม่ ทุนสีเทาทั้งหลายเข้ามาได้ นะ แล้วกลไกของประเทศโครงสร้างประเทศมันก็เสื่อม มันไม่แข็งแรงแข็งแกร่งมันไม่ใช่ประเทศไทยที่ สมบูรณ์แบบ เพราะไม่เคารพหลักวิชาที่ถูกจึง มีกลไกและโครงสร้างที่ผิดเพี้ยนอยู่ทุกวันนี้ก็เหมือนกับ ศาลาที่ทรุดโทรมต้อง บำรุงแก้ไขปรับปรุงใหม่ เหมือนกันประเทศเราก็จะจำเป็นที่จะต้อง แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและกลไกรัฐใหม่ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมาก โครงสร้างกลไกโครงสร้างคือโครงสร้างของเนี่ยศาลาเนี่ยถ้าไม่มีเสาผุทำไงมันก็พัง เพราะฉะนั้นโครงสร้างสำคัญมาก เราต้องไป ออกแบบโครงสร้างกันใหม่ นะก็เรียกว่ารื้อทิ้งเลยก็ได้แล้วขึ้นใหม่แต่แบบยังเหมือนเดิมก็ได้แต่ขึ้นโครงใหม่ที่มันแข็งแรงแข็งแกร่งกว่าเดิม ในแนวทำนองนี้ทำนองเดียวแบบนี้ ผมได้ออกแบบประเทศไทยใหม่แล้ว เป็นโครงร่างโครงสร้างใหม่หมดเลย นะเรียกว่าเป็นการ ออกแบบประเทศไทย ที่ดีกว่าปัจจุบันนี้ นะ ต้องป้องกัน เจ้าพ่อเจ้าแม่ นายทุน ผู้ก่อการร้าย อะไรเหล่านี้ต้องป้องกันได้แล้วจึงจะเป็นประเทศไทยที่สง่างามสวยงามเหมือนศาลาที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้ นะ เพราะฉะนั้น ผมจึงมาวางกฎเกณฑ์ใหม่ ด้วยการออกแบบ ระบบระบอบการปกครองของประเทศไทยใหม่เลยนะครับ เป็นระบบระบอบการปกครองใหม่ ที่ไม่มีเจ้าพ่อเจ้าแม่นายทุน ผู้ก่อการร้ายหรือคนทรยศต่อประเทศชาติ จะเข้ามามีอำนาจ ได้แล้วไม่มี เพราะต่อไปนี้ ระบบระบอบการปกครองใหม่ มันเปลี่ยน mindset ใหม่หมดเลย มันไม่เหมือนเดิมมันไม่ใช่ระบบระบอบของโลกที่มีอยู่ แต่เป็นสิ่งใหม่อุบัติขึ้นเป็นนวัตกรรมการปกครองใหม่ ที่ประเทศไทยประกาศต่อเวทีโลกเลยว่านี่คือการปกครองของประเทศไทยตัวจริงหลังจากประเทศไทย หยิบยืมของประเทศนั้นประเทศนี้มาอย่างนิดอย่างหน่อยมาประกอบกันเพื่อเป็นรัฐธรรมนูญของไทยตอนนี้ประเทศไทยไม่อาศัยไม่ใช้แล้ว มีกฎเกณฑ์กฎระเบียบแล้วมันเป็นกลไกรัฐและเป็นโครงสร้างรัฐของประเทศไทยเองที่แท้จริง เราก็จะประกาศต่อเวทีโลก โดยอยู่ในงานของแอดธรรมาธิปไตยซึ่งเราออกแบบประเทศไทยใหม่ นะครับท่านก็เข้าดูในคลิปวิดีโอแล้วกันแต่ผมมาอธิบายตรงนี้เพื่อให้ท่านได้เห็นว่า ขณะนี้ประเทศไทยนะ ถ้าท่านเป็นโจร มันง่ายมาก ผมก็แค่ไปตั้งพรรค ก็ใช้เงินไม่ได้เยอะแยะอะไรไม่มีใครตายไม่ชีวิต แล้วผมเป็นพรรคเข้าเป็นรัฐสภาโอ้มีศักดิ์มีศรีกว่าดีกว่าไปต่อสู้กันข้างนอกมันไม่ได้อะไรเลย มีศักดิ์มีศรีมีโอกาสมากกว่าที่จะได้ประเทศไทย ที่กลุ่มผมจะได้โดยผมก็ต้องหาสโลแกนอะไรที่ ทำให้เด็กรุ่นใหม่มาสนอกสนใจแล้วก็มาที่นี่แล้วค่อยๆใส่ความคิดที่มัน ไม่ดีต่อประเทศไทยอ่ะ แล้วดีต่อพวกเขากลุ่มเขาแข็งแกร่งยิ่งขึ้นอย่างเงี้ย ประเทศไทยก็ เหมือนข้างในถูกชายชอนถูกกัดเซาะ หรือมีสนิมภายในเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นวิธีที่จะป้องกันไม่ให้สนิมภายในเกิดขึ้นก็ต้องเปลี่ยนโครงสร้างเหล็กใหม่ เหล็กแบบนี้ไม่เอาเพราะมันทำให้สนิมเกิดขึ้นได้ เราก็ใช้สแตนเลสทั้งหมดเลยดีไหมไม่มีสนิมเลย อย่างเงี้ยนะ อันนี้เปรียบเทียบให้เห็นเขาให้เข้าใจว่ามันจะเป็นต้องรื้อประเทศไทยใหม่หมดเลย แล้ววางโครงสร้างกันใหม่หมด ที่ได้ออกแบบให้เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนกลไกรัฐโครงสร้างประเทศไทยใหม่หมด โดยใช้ระบบการปกครองใหม่นั่นเอง นะ เรียกว่า เราใช้ ประชาธิปไตยชั้นสูงอะ ไม่ใช้ประชาธิปไตยชั้นล่างเปลี่ยนโครงสร้างประเทศไทยใหม่ นะ ต้องใช้ประชาธิปไตยสูงอะ ที่ประชาชนปกครองตัวเองได้ให้สมกับชื่อเป็นไทย เพราะไทยแปลว่า อิสระ อิสระอย่างยอดเยี่ยมอิสระอย่างยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งยง นะ เพราะฉะนั้นอิสระแบบนี้ประชาชน ก็จะเป็นอิสระจากพวกผู้ก่อการร้ายจากพวก ทุนสีเทาจากพวกเจ้าพ่อจากพวกเจ้าแม่จากพวกอะไรทั้งหลายที่ เกาะกินประเทศไทยอยู่ขณะนี้ ที่ประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรเสียเปรียบมาตลอด นะ กลายเป็นประชาชนจะต่อนี้มั่งคั่งละมั่งคั่งยิ่งใหญ่ มีอิสระไม่อยู่ภายใต้พวกนี้ละปกครองประเทศเองเลยเพราะฉะนั้นจะมีระบบระบอบใหม่ มาเพื่อการปกครองประเทศด้วยตัวของประชาชนเอง ผมได้ออกแบบให้เรียบร้อยแล้ว ก็เชิญท่านเข้าเรียนรู้ในคลิปของแอดธรรมาธิปไตย นะ ผู้เป็นโสดาบันธิปไตยหมายว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเอง นะจึงมาแนะนำให้ประชาชน ชาวไทยได้รู้ว่ามีระบบระบอบการปกครองใหม่เกิดขึ้นแล้วนะเป็นของคนไทยโดยตรงที่แท้จริงที่คนไทยเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลยก็คือประชาชนเป็น รัฐบาลไปตลอดชีวิตหรือเรียกว่าเป็นประมุขฝ่ายปกครองนั่นเอง เมื่อทุกคนเป็นประมุขฝ่ายปกครอง ทุกคนก็กลายเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ 25% เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ 25% คือ1 ใน 4ท่านสามารถเพิ่มระดับได้จะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ 50% ก็ได้ 75% ก็ได้แต่เป็นได้สูงสุดแค่ 75 นะ เพราะจะมีคนที่เป็นหน้าที่โดยตรงเขาเป็นอยู่ 100% อยู่แล้วคือเจ้าหน้าที่โดยตรงเขาเป็นอยู่แล้วแต่ประชาชนทั่วไปหมายถึงทุกๆคนนะที่มีบัตรประชาชนนะ เพียงแต่ท่านเห็นอะไรที่ไม่ชอบมาพากล เห็นอะไรไม่ชอบมาพากลนะ เนื่องจากท่านเป็นเจ้าหน้าที่รัฐท่านเพิกเฉยไม่ได้ ท่านต้องเข้าไปตรวจสอบ การเข้าไปตรวจสอบท่านขออนุญาตทางออนไลน์เลย ผมสงสัย ขอ เพิ่มอำนาจ เพิ่มอำนาจเจ้าหน้าที่รัฐเป็นระดับ2ก็คือมี2ระดับ2ละมี 50% ละ 50% นี่ก็เข้าไปเจรจาพูดคุยกับ กลุ่มนั้นคนนั้น ได้ขอข้อมูลขอว่าเฮ้ยคุณทำอะไรอยู่ เป็นอะไร เป็นแบบนี้ฮะคือประชาชนตรวจสอบประชาชนกันเองเพราะระบบระบอบการปกครองที่ผมออกแบบเนี้ย ไม่มีรัฐบาลไม่มีหัวหน้ารัฐบาล ไม่มี ผู้นำ แต่ประชาชนทุกคนเป็นผู้นำหมดเพราะเป็นประมุขฝ่ายปกครองทุกคนเป็นประมุขฝ่ายปกครอง มีอำนาจโดยพื้นฐานเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอยู่แล้ว1 ใน 4ก็คือ 25% เพราะถ้าเผื่อพบเจอกลุ่มคณะใด ทำอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลไม่ใช่ประเทศไทย ท่านเพิ่มขออำนาจทางออนไลน์ได้ ท่านก็จะได้อำนาจทางออนไลน์เข้าไป พูดคุยได้เพราะคนที่เราเข้าไปพูดคุยทุกคนจะมีแค่ 25% นั่นเองแต่ท่านได้50ท่านสามารถสอบถามก็ได้เลย เวลาสอบถามท่านเปิดออนไลน์เลย เพราะว่าจะมี เจ้าหน้าที่ศาลมีศาลออนไลน์มีเจ้าหน้าที่ออนไลน์เปิดออนไลน์ของท่านอ่ะเปิดเลยเขาจะเห็นเลยเพราะท่านจะใส่ที่เสื้อนี่มันมี ไอ้ตรงคอเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีเป็นสร้อยอ่ะใส่แล้วมันเป็นกล้องตลอด พอได้ระดับ2ดูคุณได้ระดับ2เลย นะ คุณก็มาสามารถ ขอทราบข้อมูลหน่อยเป็นอะไรทำอะไรอยากทราบข้อมูล นะ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเขาพื้นทัดอะไรมันก็เห็นอยู่ละกล้องเห็น ถ้าท่านเห็นไม่ชอบมาพากลหรือรู้สึกแปลกๆก็สามารถเรียกระดับ3ได้ระดับ3คือ 75% แล้วท่านสามารถเรียกหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้มา กระตุ้นหน่วยงานมาเลยมานี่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  แบบนี้ฮะท่านทำแบบนี้ได้เลยเป็นอำนาจของท่าน ท่านเป็นเจ้าหน้าที่รัฐระดับ3แล้วนะที่จะต้องดูแล เป็นความไม่มั่นคงอ่ะ อันนี้ทำงานได้ดีกว่ากอรมนพูดง่ายทำงานได้ดีกว่ากอรมน นะเพราะฉะนั้นยุบกอรมน ยุบกอรมนกลายเป็นประชาชนนี่เป็นประมุขฝ่ายปกครองระดับ3สามารถเรียกได้ท่านสามารถยกระดับได้2ก็ได้3ก็ได้ ด้วยเหตุผลที่มี ภาพที่ปรากฏ นะเมื่อท่านเรียกไปแล้วเวลาไปไหนอยู่ไหนถ้าไม่มีอะไรเนี่ย ท่านก็ถูกปรับถูกริบ ถือว่ามาเหมือนแจ้งความเท็จอ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อแจ้งแล้วก็ต้องไปปฏิบัติหน้าที่เพราะท่านมีหน้าที่ไงเพราะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ระดับ2ระดับ3เข้าไป ที่เข้าไป ชัดลึกยิ่งขึ้น ส่วนระดับ4ระดับเจ้าหน้าที่โดยตรงนะ เขาจะทำงานกันเองอีกเจ้าหน้าที่หนึ่งโดยตรงก็จะมาเองหลังจากที่ท่านเป็นระดับ3แล้วแจ้งไปแล้วเจ้าหน้าที่ระดับโดยตรงก็จะมาเอง เขาจะมาปราบปรามเองมาจัดการเองท่านเพียงแค่ ชี้เบาะแสชี้ช่องทาง ก่อนที่มันจะเป็นความไม่มั่นคงแห่งรัฐ เพราะที่นี่ไม่มี รัฐบาลไม่มีหัวหน้าไม่มีอะไรทุกคนเป็นประมุขทุกคนเป็นผู้ดูแลประเทศเองกันหมด ตรวจสอบกันเองดูแลกันเอง ไม่มีใครกลั่นแกล้งใครได้เพราะคุณอนุญาตปุ๊บออนไลน์ปั๊บภาพปรากฏ จริงไม่จริงก็ มันปรากฏนะ ไม่จริงก็ถูกปรับถูกยึด นะก็ส่วนไปแจ้งความเท็จ มันก็ไม่มีใครกล้าที่จะทำนอกจากเป็นความจริงเท่านั้นเขาจึงจะขอ เมื่อพิจารณาทางศูนย์พิจารณาแล้วก็ได้ นะฮะ รวมทั้งศาลออนไลน์ สามารถจับได้นะถ้าท่านได้ระดับ3นี่พาคนไปจับได้เลย อ่ะอย่างเงี้ย แล้วก็ตัดสินอะไรที่ไม่รุนแรงสามารถตัดสินได้ตรงนั้นได้ นะเพราะมันเป็น AI มันตัดสินเร็วมันปุ๊บมีองค์ประกอบอย่างนี้ครบ มีองค์ประกอบครบอ่ะ นะ ก็เวลาไปก็จะมีเจ้าหน้าที่ทางมนุษยธรรมก็มาด้วยก็จะดูแลว่า มันรุนแรงไปไหมมันถูกต้องไหม การจับกุมอย่างเงี้ย ให้ความเป็นธรรมอย่างเงี้ย เป็นอย่างนี้นะไม่มีการกลั่นแกล้งกันเพราะมันออนไลน์หมดมันเห็นหมดเลย เพราะนั้นมันจะตรงไปตรงมา ด้วยวิธีนี้จะทำให้ ประชาชนดูแลประเทศเองได้ดีกว่า ทหารดีกว่าตำรวจ ดีกว่าทุกหน่วยงานของประเทศไทยที่มีกันอยู่ขณะนี้ นะแล้วไม่มีการ ซิกแซกจ่ายเงินจ่ายอะไรไม่มีมาฟงมาเฟียอะไรมาคุมจ่ายใต้โต๊ะไม่มีมันตรงไปตรงมาเลย ถ้าใครเห็น ก็ คนนั้นก็จะได้ นะ ได้รางวัลได้รางวัลด้วยมีรางวัลนะฮะเหมือนรางวัลนำจับเหมือนกัน เพราะนั้น คนที่ทำไม่ดี ก็ไม่มีพื้นที่ให้ทำไม่มีช่องทางให้ทำ นะเพราะทุกคน ตรวจสอบ กันเอง นะ ดังนั้น จะไม่มีใครคิดไม่ดีต่อประเทศชาติ เป็นวิธีที่ง่ายๆไม่ได้ยากอะไรเลย ประสิทธิภาพสูง สูงมาก นี่คือระบบระบอบใหม่ ที่ผมยกตัวอย่างมาว่า มันมีวิธีแบบนี้นะเมื่อคุณได้เป็นประมุขฝ่ายปกครองแล้วเนี่ย มันจะง่ายไหมไม่ต้องพึ่งพาหน่วยงานรัฐเลย ซึ่งมันไม่ได้เรื่องอยู่แล้วหน่วยงานรัฐทุกวันนี้ นะ มันมีการคอร์รัปชันมีการ มันจึงทำให้ประเทศไม่เป็นอย่างตรงไปตรงมา นะเข้าใจเห็นภาพนะ แค่นี้ท่านก็เห็นแล้วว่าอยู่ในประเทศที่โอ้โหมั่นอกมั่นใจได้เลย เพราะว่าคุณไม่สามารถจะแสดงอาการเป็นคนไม่ดีต่อสังคม ไม่ได้ พฤติกรรมไม่ดีต่อสังคมนี่ถูกตรวจสอบเลย ท่านไม่ไปนำจับก็ได้ท่านอาจจะ บอกก็ได้บอกไปเลยบอกไป ให้เจ้าหน้าที่รัฐโดยตรงเลยก็ได้ท่านส่งรายงานก็ได้ ไม่แสดงตัวตนก็ได้ นะเป็นแบบนี้นะฮะเห็นภาพนะฮะ ไม่ต้องแสดงตัวตนก็ได้ถ้าท่านไม่อยากแสดงตัวตนเพียงแต่ว่า เฮ้ยผมได้ข้อมูลรวบรวมพอแล้วเนี่ยได้ รวบรวมเพียงพอ ก็ส่งไปยังเจ้าหน้าที่ว่าเจ้าหน้าที่ก็จะ action ว่าท่านส่งไปแล้วเนี่ยเหมือนท่านร้องเรียนไปแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำหน้าที่สิครับก็โยนให้เจ้าหน้าที่ถ้าท่านไม่ทำเอง แต่ทุกคนมีหน้าที่ตรวจสอบเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเพิกเฉยไม่ได้ เห็นอะไรไม่ดีไม่ชอบมาพากลท่านต้อง ไปตรวจสอบ นะเป็นแบบนี้ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอ่ะ ทุกคนเป็นในตัวนะ เอาละคงเข้าใจแล้วนะทีนี้คนที่ ไม่ดีคิดไม่ดีต่อประเทศชาติ นะ ก็จะไม่มีพื้นที่ให้แสดงออก ไม่มีรัฐสภาให้ไปเล่น เพราะเขาก็ใช้รัฐสภาเหมือนกัน โปรดเข้าใจด้วยประชาชนเขาใช้รัฐสภาเหมือนกันเพราะมันได้ง่ายไงประเทศไทย เข้ารัฐสภาแล้วคุณได้อำนาจรัฐแล้วก็เอาคราวนี้แล้ว สนุกเลยรับรอง อย่ามีระบบรัฐสภาเพราะมีรัฐสภามันจะมีพวกบ้าอำนาจพอมันได้แล้วมันก็โอ้โหเหลิง ติดงอมแงมเลยอำนาจเนี่ยเพราะนั้นอย่าให้มีไม่ต้องมีประชาชนนี่แหละมือถือเนี่ยบริหารประเทศเองดูแลในตำบลจังหวัดประเทศด้วยตัวของตัวเอง สงสัยอะไรไม่ชอบมาพากล ขออำนาจได้ อำนาจมันส่งมาปุ๊บแจ้งที่ท่าน ไปให้เขาดูเลยเนี่ยนะ ได้รับแจ้งแล้วนะเป็นแบบนี้นะครับแต่เขาก็จะแจ้งไปยังไอ้มือถือใกล้ๆมันก็จะได้รับไปด้วยแจ้งไปยังมือถือใกล้ๆด้วย นะมันแจ้งเลย มันมีหน่วยงานนึงแจ้งไปยังมือถือใกล้มันจะรู้ว่ามือถือใกล้ๆมีใครมันแจ้งไปเลย นะอยู่ใกล้ๆอยู่นั่นนะใกล้ๆท่านอ่ะใกล้ๆมือถือที่ตัวท่านไปอ่ะมันจะแจ้งไปเลยพวกนั้นจะรับรู้ว่าไอ้คนมาเนี่ยเอ้ยเป็นคนของรัฐเลยได้รับอำนาจอนุญาตแล้ว เป็นระดับ3เลยโอ้โหมาเข้ามาตรวจสอบมา เช็คเลยมาอย่างนี้เลย นะ แล้วก็เรียกระดมระดับ4ของจริงก็เตรียมตัวจะมาเนี่ย เพราะนั้น เมื่อเจอแบบนี้เนี่ย คนที่อยู่ตรงนั้นก็ต้อง ก็สมมติเขาหนีใช่ไหมเขาดื้อเขาหนีอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร มันมีการตามกันเยอะอันนี้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ระดับ4ไล่ล่าแล้ว ระดับ3กับระดับ4ก็ไล่ล่ากันละ เป็นแบบนี้นะเข้าใจนะระดับ3ไล่ล่าระดับ4นี่จับกลุ่มเลยนะทำลายแล้วจับกลุ่มอย่างเงี้ย นะครับเป็นแบบนี้นะฮะ เอาละคงเห็นภาพใหม่แล้วนะอันนี้เป็น มุมหนึ่งวิถีหนึ่ง นะยังมีอีกเยอะแยะมากมายที่จะอธิบายแต่วันนี้คลิปนี้เอาแค่นี้ ก็คงเห็นภาพใหม่แล้วว่าเอ้ย อย่างนี้ดีกว่า ไม่ต้องมีรัฐบาลนะไม่ต้องมีประชาชนหูตาไวกว่า ประชาชนหูตามากกว่าตำรวจมากกว่าทหาร ประชาชนเห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาเห็นอยู่แล้วเป็นผู้ตรวจสอบเพราะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ดูอยู่แล้วดูในพื้นที่ตัวเองอยู่แล้วนะเห็นอยู่แล้วเนี่ย แจ้งได้มีอำนาจอยากจะจับกลุ่มกันแล้วเรียกขออำนาจได้เลย เป็นอย่างนี้ครับแล้วได้เงินด้วย มีเงินด้วยนะครับในการทำแบบนี้ นะหวังว่าคงเห็นภาพนะ เอาละเห็นภาพใหม่ผมฉายภาพมานี้ให้ดูเป็นภาพหนึ่งเท่านั้นเองยังมีอีกเยอะหลายภาพคลิปนี้เอาเท่านี้ครับสวัสดีครับ